สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุอนุพงศ์นะคะ
เอาเสียกระบะมันงานศาสตร์เด้
เอาก่อยดู
เอาลงมือ
เอ้า
เมื่อยได้ผสมปูนก่อน
บ่เมื่อย
คือกันนั่นล่ะ
เฮาสิผสมปูนสาบนั่นน่ะเฮาผสมตรงลูกหนึงพุ่นเด้อ
เอออย่าว่าเด้อ
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นยั่วเพิ่นยั่ว
คนละนาทีเด้อไอ้หนุ่มมันกลัวผมสาบเด้
แม่น
แม่นบ่
อ แม่นนี่ผมรูปนี่ นี่ผมจะเอาข้างในนั่นให้มันแล้วมื้อนี้
โอ้มีผู้ก่อมีผู้ฉาบบัดนี้ เป็นทั้งสร้างเป็นทั้งจับกังในโตเลย
แม่น
โอ้
เอ้าข่อยพันได้กดอัดนะ
นาน
ข่อย
ว่าแวะแวะอยู่
เพิ่นก็สิ
บอกข่อยกดไปแล้วแม่มันคืออ๋อบ่ได้กด
ว่าแวะแวะอยู่
เบิ่งนั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิสาบนะเพิ่นนั่นละเฮ็ดอีหยังอยู่ปูนเพิ่นก็ทะละ
ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยโชคนะครับ
ผสมอยู่
วันนี้ได้ผู้ช่วยมานะครับ ก็สั่งมาจาก
ใส่อั่น
อาหรับ
ใส่อั่น
มาจากประเทศอาหรับ
ใส่งานข่อยหนักๆรถสิได้เห็นข่อยมือเดียว
อ๋ออยู่ในโฮมนี่นี่อยู่ในโฮมนี่นี่
เออ
ถ้าลุงมาเนี่ยนะถ้าลุงอยู่เนี่ยพูนแล้วโตอยู่พูนพูน
ซับ ซับไปก่อนแม่นุซับกลับไปกลับมามันก็บ่ได้คนหลาย
เด้
รู้จักอยู่ ผมบ่อยากผสมเบิดเทื่อเดียว
จะบอกนะ มันเสียจะเอาไปเฮ็ดให้เบิ่งเด้
บ่เฮ็ดแล้ว
โอ้เราฝีมือเลยเด้อน่ะ
นั่นแล้วเคยเห็นแล้ว
มัน บ้า
เฮียนลุงกันเด้
แหน่
เอ้าใจเย็นโนมันสิตรงพอดีเด้
เอาเพิ่นยังมาเฮ็ดเวียกเนาะมันต้องเปื้อนเนาะ
ปางนั่ง
ก็นั่งกระทั่งนั่งข้างปูนพอดี
เออ
ว้า โง่
นั่นแล้ว เขาบอกให้สมปูนมานั่งเบิ่งตัว
จะได้ซื้อสุดใหม่ให้เขาเด้
เอออุตส่าห์ใส่
โอ้ยซักออกอยู่
อย่าว่าเด้อปูนนะบ่ออกเด้ถ้ามันสร้างเลยแค่นี้
มันน่ะสิ เศษปูนน่ะมันออกแต่มันสิเป็นคราบ
เออเป็นคาบไปแล้วเป็นคาบอะไรงานหนักนะ
เออ
ถ้ามันก่อไปเลยมันเป็นคาบมันเป็นฮอดบ้านมึงดู
จ้ามีหอดหยังบาน
ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำ อย่าใจร้อน
ก็บ่าวนุก็จะเป็นกระบะก่อนะครับส่วนผมก็จะเป็นกระบะฉาบอีกกระบะ
ผสมปูนค่ะ
กระบะฉาบยังไม่มีความเคลื่อนไหว
หนึ่ง
ยังไม่ขยับเขยื้อน
เลย
กระบะฉาบน้ำ
เลย
ไม่มันต้องก่อไว้ก่อนไงต้องก่อไว้อีกแถวหนึ่งพอก่อเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้
ยังเต็ม
อีกชั่วโมงหนึ่งเราก็มาไล่งานฉาบบ่าวนุก็จะก่อไปเรื่อยๆ
แสดงว่าสรุปมื้อนี้นี่สิบ่ได้ชามนี่ฟังเบิ่งเหตุการณ์
ฉาบ
<laughs> พอดีเลย
เพิ่นยังคาวิเคราะห์อยู่
อืม
ก่อแป๊บเดียวใช่ไหมคะพี่ชัย
นะ
ทฤษฎีไปก่อน
ก่อแป๊บเดียว
บ่าวนุน่าจะแป๊บเดียวแต่ท่านี้น่าจะนาน
พอดี เออ ปูนก่อพอดีแล้ว
โอ้ข้อยก็บ่ได้ก่อโดนดอก
บ่ต้องใส่น้ำอีก
บ่ ไหวจะมาโดนนะเว้ย นุไม่ได้ก็โดนภาษาสายตรงเลยถึงหัวหน้าใหญ่เลย
อืม
ลุงเสือมานี่ด่วนมีเรื่องให้มีเรื่องปรึกษา
เออ
ตื่นดูนี่
พอดีแล้วนะเดี๋ยวพอปูนมันดูดน้ำมันก็จะแห้งพอดี ขนาดนั้นนะพอดี
โอ้ ลาจะฟังหายใจป๋าเด้อ
อืม
แค่เหงื่อท่วมโต
โอ้โห
ยังบ่
มัน
ชินกับอากาศร้อน
ขนาดเหงื่อท่วมนะ FC คิดเอา
เบิ่งมันหน้าเหลืองแอแมะแล้ว
เหงื่อเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้ว
นะครับ นะ
ตอนรับน้องไม่
ยังบ่ชินกับอากาศร้อนอยู่
เพราะว่า
ตอนรับน้องไม่เอานักๆเลย
เดี๋ยวก็ชินมา
ผมต้อง
ใช่เอ้ย
ทุกวันเดี๋ยวก็ชิน
ให้บ่าวนุทำเพราะว่าแกรับปากไว้แล้วนะครับ
เอานักๆเลยตอนรับน้องใหม่
อืม
เอ้
เพิ่นว่ามาเฮ็ดเวียกซอยใส่เด้อเพิ่นว่าน่ะ
ย
เอาคอออกแน่ อยู่ในหันแม่ เกียงคอเกียงกออยู่ในหันแหละเอาแซ่ไว้
ยังใส่
สั่นนะแม่
จักล่างออกแหน่
อ้าวกับพนุแต่แซ่ไว้เมื่อวานนี้ เกียงกออยู่นั่นแหละเห็นบ่
รุ่นแซ่น้ำไว้ตัวนี้บ่มีการล้างเลย
แม่น
โอ้ยสร้างนี่เนาะ
แบ่งเพราะว่ามันมีสองอันแบ่งไว้พูละอัน ถ้าเครื่องมือที่ผมวางไว้ตรงนี้หายน่ะ
ด้ามใหญ่เด้อวะ
ผมตามหาอันน้อยก็มีอยู่นี่
มักด้ามน้อยๆไหม
ไปหาอุปกรณ์ก่อนะคะ
นี่เด้อันน้อยเนี่ยเอา อันใหญ่น่ะพอดี
มัน อย่าไปเคาะมัน
มันอันนี้มือ
เอาเนี่ย
ก็แตกละ
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาบมาอันน้อยอันใหญ่พอดีมันจำเต็มมือเวลามันกอมันจังบ่ติดสนมือจังบ่คล่องอะนะ
เพราะว่ากันหกล่างไอ้ที่ปูนออก
ตายแล้วแช่ไปก่อน
แซ่ไว้เพราะว่า
แซ่ก็เอาออกยากไปบ่ออกเลยแหละ
โอ้ย มันบ่ได้แม่นคือแนวอื่นเด้อปูนน่ะ
ห่วย แช่ไปไม่ต้องออกง่ายเห็นมั้ยน่ะหลุดหมดแล้ว
แซ่น้ำโอ้ยแตกนะปูน
นั่น
แตกอยู่แล้ว
แซ่น้ำมันก็ แข็งคือเก่าเด้อปูนนะ
มีแต่รุ่นเคาะแล้วมันก็แตกเบิดแหละ
โอ้ยเขาเคาะมีสินเห็นบ่น่ะ
บ่
มีสินแล้วจนว่าแตกเบิด
เห็นมันก็ยาแล้วบ่ได้ซื้อ
กินใหญ่
เออแม่นความ
แต่ก็เบิก
แล้วเพิ่นก็ซื้อใหม่เด้อบ่ติ
อืม
เพิ่นไอ้ย่านร้านขายเพิ่นบ่ได้ขาย
เอาลองเบิ่งบัดนี้เอา <laughs> คู่น้ำก็บ่เอา คู่น้ำมาวิทย์เนี่ย
รู้จักอยู
เบิ่ง่ รัวๆก็มือเจริญละ <laughs> โนเตนมาคลิปเตือนบ้านโจ
บอกมันจะที่เดียวเลยจะเอาขาดำตรง ขาเนี่ยใส่น้ำไปซื้อ
อ้าวเริ่มนะคะ FC ก่อปูนนะคะ รอลุ้นนะ
ใส่น้ำก่อนสิ
ห่วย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 
นั่น มานี่เขาก็ไล่นี่แหละแน่น
เพ่
เออ
สิมาโพดมาโพแท้
โอ้ยมันจะดูดเนาะ
โอ
สะเอากับบอ้ติ
อย่าว่าได้กอดบ่ใส่น้ำแล้วนะ
ใส่น้ำอยู่มันเกิดมันแส ก็ฟองน้ำมันจุ่มลาดเอากันเลยตัว ห่วยห่วยห่วยอีเท่าได้ให้น่ะ
ห่าน เอา
โอ้
เอา
พูนอีโตอยู่พูน
อย่ายากนะเฮ้ย
พูน ป้าเอาอีเท่าเสยได้ให้เนี่ย
พูนว่าสัน
หน่อยละนั่งเบิ่งเด้ออยาเด้อ
เงือดหลายเงือดหลาย
แต่อยาเด้อ
อีเจ้าของอยู่พูน
อยู่ไกลแท้
เริ่มมีปากเสียงกันแล้วค่ะทุกคน
พูนเห็นลุมอยู่น่ะ
เอา
ยังไม่ได้เริ่มงานนะนี่
เอา
พูดเถอะเนาะ
จนสิคำแล้วพี่น้องเอ้ยยังพันได้เฮ็ดหยังอยู่เทียงแต่กันอยู่นี่
ส่งก่อนไว้ก่อน
ก็ขึ้นหัวขึ้นท้ายแล้วอะ
เอ็นมีอยู่ในโนเอ็นนะ
หูจักอยู่
เอาเอ็นอยู่บ่
ลูกช่างนะเนี่ย
<laughs> ลูกช่างบ่
สร้างมันเถาะ
ลูกช่างนะคะ
เออ
พอไปนั้นตัวลูกอะสร้างมันเถาะ อีกอีกนึง อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปรอกันต่อ
ปูนมาแล้วยังอิดบานี้
ผมดิบไม่หนูเด้อ ศึกษา4 เมตรมานี่4 เมตร 4 เมตรหนึ่งงานมัน12 ก้อน หนึ่งงาน12 ก้อน4 เมตร
นับทุกพุ่นเด้บ่เท่ากันบ่
4 เมตร ก็เป็น สูง 8 2 3 36 35 35ก้อน ของไอ้นู่น
ในคนไส้ก็ปูนบ่เข้ากันเลย
พอ
เอา8เลยบนุ
ได้รถ
7 6แล้ว6ครัวแล้ว มาดูฝีมือเด้อพี่น้อง
ก็ ลงมือก่อแล้วนะครับก้อนแรก จะเฝ้าขูดเอาไว้หลายตีมัน ให้มันจับเล็กน้อยก็ยังขูด
กูเห็นเสียงนะแบบลมสิ
มันก็บ่เห็นแล้ว
กะเอาเลยเนาะ เล่งเอา
กะเอา
เขาตีไว้ให้เป็นแนวเสือเขา
ก็เบิ่งเส้นตัวเทิงนั่นดิ
กะเอา นี่ฮะ
ต้องเดินเสียง
บ่าวนุก็
เริ่มงาน
มาช่วยงานก่อนะครับให้ก่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับผมก็จะก่
โอ้เหงื่อหยด
ออีกแถวหนึ่งแล้วก็
เหมือน
เอ้ยผื่น
รอฉาบ
พูน่ะ
นะ
ผมก็จะนั่งผมก็จะสั่งงาน
ครับ
เอาออกในโซฟานะ
คือจังหวะนี้ลุงไม่อยู่ผมก็เลยถือโอกาสนะครับคุมงานเลยครับ
ดันมา ปานมันสิดัน
มายกนะ
มันติด
ได้ไอ้ไส้มายก
เอาภาษาแม่ละที่อยู่ข้างคือภาษายกละ
ยกจังได้มือเดียว
เห็นไหมครับมันเครื่อง
ยกนี่
โอ้ยไม่หาสิครับ
เจ้าแล้วบ่ยก
เขานายกต่อมายกแม่
เจ้าของดึงพวก
หาเจ้าของกูขวากเป็นทางอยู่
โอนเอาเถียงกันบาดนี้บ่ได้
ไม่เคลียร์ดอกไม่ได้เฮ็ดดอกงานนั่นนะ
ยังไม่ถึงไหน
เฮ็ดดอก
ลมโพดปะวะ
ล้ม มีบอกว่าอย่าเฝ้าตีนออกหลายฝั่งนี้มันบ่มีเห็นบ่นั่นน่ะ เนี่ยข้างในน่ะ ปันหลายแหน่ตีนมันน่ะตีนฐานมันน่ะ ใส่ไปอีกมันเห็นบ่น่ะ บัดนี้
เอาว่า
มันยากมันฐานแรกนี่แหละ บัดฐานแรก อ่ะผมก็จะลุยตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้บ่าวนุลุยตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมเร่งก่อครับจะได้ฉาบช่วงบ่าย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวนุด้วยนะคะ FC นะคะก็ชื่อช่องนะคะบ่าวนุอนุพงศ์นะคะสำหรับ FC ท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามนะคะก็ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะคะ
ไม่
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกัน
ลงแล้วเนาะ
นะ
เอาโหลด
คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ